สวัสดีครับวันนี้นะครับ ครูปิ๊กนะครับช่อง ปิ๊กโก CNX นะครับวันนี้ครูปิ๊กจะ พาไปทำน้ำพริกแกงนะครับแกงปลาแล้วก็แกงผักพื้นบ้านนะครับสูตรโขลกเองนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่า ถ้าแกงผักพื้นบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับจะมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ อย่าลืมนะครับเรื่องของตะไคร้นะครับเนี่ยนะครับตะไคร้ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหอมแดงนะครับ อันนี้ก็หั่นเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนำไปโขลกเป็นส่วนผสมทันทีนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับกระเทียมนี้ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็นำมาปอกเปลือกนะครับ ขาดไม่ได้นะครับหอมแดงกับกระเทียมเนี่ยนะครับ จากนั้นมีอะไรต่อนะครับ ก็ขาดไม่ได้เป็นเมนหลักเลยนะครับก็คือพริกนะครับ สูตรของครูปิ๊กนี่จะใช้พริกหนุ่มนะครับไม่ใช่พริกแห้งนะครับ แล้วก็โชคดีอยู่อย่างก็คือเก็บจากในบ้านนี่เองนะครับข้างรั้วนะครับนั้นปลอดสารพิษนะครับถ้าใครที่ซื้อจาก แหล่งขายมาครับก็ขอแนะนำว่าขอให้ล้างให้สะอาดก่อนนะครับครูปิ๊กเคยไปดูงานนะครับเกี่ยวกับการปลูกพริกเนี่ยนะครับเขาจะพ่นยาเยอะมากนะครับกันแมลงนะครับ เพราะว่าพริกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพริกแห้งก็ราคามันค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นการที่เขาจะรักษาให้ได้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยก็คือใช้ยาฆ่าแมลงนะครับฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับเอามาถึงก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับก่อนนำไปปรุงเป็นอาหารนะครับ จากนั้นเป็นเกลือป่นนะครับเนื่องด้วยครูปิ๊กไม่ทานผงชูรสนะครับแล้วก็ที่บ้านก็ไม่ทานนะครับเกลือเนี่ยนะครับใส่เกลือก็พอดีแล้วนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปินะครับ ต้องรสดีหน่อยครับกะปิที่มีรสชาติดีๆหน่อยนะครับหรือว่าที่เราชอบนะครับเราก็ต้องชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงเอาที่มันเข้มข้นนะครับแล้วก็ใส่กะปิไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงผักพื้นบ้านหรือว่าแกงปลาก็ตามนะครับ และนี่คือขมิ้นนะครับขมิ้นก็เก็บจากสวนแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอามาฝานนะครับบางๆเพื่อที่จะโขลกนะครับเพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วพริกแกงผักพื้นบ้านกับพริกแกงปลามันต่างกันตรงไหนต่างครับก็คือนี่เลยนะครับก็คือขมิ้นนี่แหละครับนะขมิ้นชันนี่แหละครับก็คือถ้าเป็นแกงผักพื้นบ้านทั่วไป นะครับเราจะใส่กะปิอันดับสุดท้ายแล้วก็โขลกใช่ไหมครับก็คือใส่เกลือก่อนตะไคร้โขลกนะครับแล้วก็ ใส่กระเทียมใส่หอมแดงจากนั้นก็ใส่พริกสดไปนะครับพอโขลกละเอียดแล้วก็ใส่กะปิอันดับสุดท้ายนะครับอันนั้นก็คือ แกงผักพื้นบ้านทั่วไปแต่ถ้าเป็นแกงปลาจะต้องมีขมิ้นนะครับ ใส่ก่อนกะปินะครับโขลกขมิ้นก่อนแล้วก็ใส่กะปิอันดับสุดท้ายนะครับ ก็ต่างกันที่ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ ขมิ้นมีประโยชน์บำรุงสายตานะครับ แล้วก็ ตัดเรื่องของความคาวของปลาได้ดีทีเดียวนะครับ ลองมาทำดูนะครับ แล้วก็ใช้โขลกรวมกันนะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กจะนำไปโขลกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผลออกมาเป็นยังไงก็ จะลองถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอโขลกออกมาเสร็จแล้วก็เป็นรูปแบบนี้ อันนี้คือพริก น้ำพริกแกงผักพื้นบ้านทั่วไปนะครับ ต้องเวลาโขลกต้องระวังหน่อยเพราะว่าเราใช้พริกดิบนะครับ น้ำพริกก็จะกระเด็นใส่ตาได้ครูปิ๊กก็โดนหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผลผลิตออกมา สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ก็ สามารถเอาไปใส่แกงได้เลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกแกงปลานะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ตอนนี้จะมีสีเหลืองนะครับ น้ำพริกแกงปลาเนี่ยก็จะมีสีเหลืองของขมิ้นนะครับ คุณครูปิ๊กก็จะใส่กะปิเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จัดจ้านเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้กระเด็นเข้าตา 2-3 รอบแล้วนะครับ โอ้โหแสบ ต้องล้างหลายรอบแล้วนะครับนี่น้ำพริกแกงปลานะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำเยอะจังแต่ละครั้งเนี่ย ก็คือมันจะประหยัดเวลาได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เอาใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะแกงเนี่ยนะครับ เราก็แบ่งแบ่งแบ่งนะครับ แกงอันนี้ได้ประมาณสัก4 ครั้งนะครับ ก็ใครสนใจสูตรก็ inbox เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะให้สูตรฟรีๆเลยนะครับ รับรองได้ว่านะครับ ปลอด ผงชูรสนะครับทักกันมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ